รถยอดนะมันข้าบัน
รถขึ้นไม่ได้ครับผม ยังก็
แม่นอยู่นะเขาขับเคลื่อนที่หรอ
ล้อติด แม่นบ่ล้อติดไถนา
รถติด
ไถนา
รถติดต้องขังตรง
มันข้างบ่ติด
มาติดดิ
สบายใจไหมกับรันหมดเลย
มันติดกับไปตัว
ปวดหัวอีก
นั่นล่ะมัน40มิ
บิ
ไอ้กี่ตุ่มนี่เนาะมันเป็นสายรถมันเสียค่าเดียวจะแกนออกนี่ แล้วมันแตกเลยเพราะว่า
โอ้ไหลแล้วบ่ต้องขุดรถหรอก
เสียมดำไหม
บ่มี
อันนั้นเข้า
มาอยู่มาอยู่
บิ
บิ
เอาก้อนหินมานำมาละให้บอกก็พอละ หาก้อนหินมานำนะยางก็มีแล้วยางนั่น ยางนรกก็มีแล้วเอาหาก้อนหินมานำ มองไงหรอกก้อนหินนั่น เอาซ้ำสองกำปั้นเหรอ กูจะมัดแซ่หลังตีนมึงนี่ เดี๋ยวนะ
นี่รอหลังกล่องมือ
เฮ้ยมันเหนียว
คือประเทศบ้าโอ้ย
วางปืนได้ไหม
พระเอกพระเอก
เป็นหนำอยู่
อืมอืม
เป็นหนำ
กินเด็กเอาเงินมันผูกใส่เงินมันจะใส่รถขันรถทำบ่อยู่
อันนี้หลายคนวันนี้สิขึ้นอยู่หรอครับ
ขึ้นแต่ว่ามันต้องไปเรื่อยๆนะ
บ่เบิ่งว่าอย่างมันหนี
มันบ่ลึกไหม
เออก็ยังบ่
แต่ว่ามันถอยมันถอยเออ
ยางหนาอมจนเต็มเลย
ต้องถอย
รถมันค่ายางหลังนะมันค่ายางหนานะ
ข้าบ่จุยาง
เอายังบ่
ยางหลังมันแล่นหลุมหลุยๆยางหนามันเนี่ยจริงๆยางหนามันบ่หมุนนะ
เรียกขึ้นอยู่ ผูกใส่เงินมันอย่าผูก
อันนี้มานี่เจ้าของรถพุ่น
มาบอกกันเห็น มาแล้วมาข้างหลังกินเอายางหน้ารถเคียนไว้
ขึ้นมาไหม จุมีสิหิวเหรอ เอ้เขาเกียร์ได้บ่
ยกสุซ้ำ
ได้ยก
สุซ้ำมัน
โอ้ยเกี่ยวตัวเนาะ เกี่ยวมันก็อันเห็นว่าอันปากสวย
เอา ไป
หามขึ้นเท่าล้อ